เราก็เตรียมหมักเนื้อ ใส่ผงนัวโรยลงไป ตามด้วยซอสฝาเขียวหยอดลงไป เพิ่มความหอมด้วยพริกไทย ใส่ลงไป จากนั้นก็ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อย แล้วก็คนเนื้อให้มันเข้ากัน เตรียมไปย่าง เราก็ย่างไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ เนื้อของเราก็เริ่มมีสีสันน่ากิน เนื้อเราเริ่มสุกได้ที่ เราก็เตรียมไปซอยนะครับ มาๆ พี่น้อง แซ่บๆ กันครับ เนื้อย่างน้ำจิ้มแจ่ว เมนูนี้ก็บอกเลย สุดเท่านั้น